เอาละครับ สวัสดีนะครับทุกท่านนะครับ ผมอาร์ตนะครับ แล้วก็ทีมงาน V9 Race Shop วันนี้ก็เป็นจังหวะที่ดีแล้วกันที่เราจะมารีวิว แล้วก็เปรียบเทียบกันนิดนึงแล้วกันนะครับ ในส่วนของช็อคอัพอัปเกรดแล้วกันนะครับ ชุดที่ท่านเห็นเนี่ยก็จะเป็นช็อคอัพด้านหน้าของ Mazda CX-3 นะครับ ซึ่งของเดิมวันนี้ลูกค้าใส่มาเป็น Tein ตัว Endura Pro นะครับ เดี๋ยวเรามาดูนิสัยแล้วกันว่า ลักษณะมันเป็นยังไง แล้วก็เราจะเปรียบเทียบกันกับ Monroe OES นะครับ หรือ OE Spectrum นะฮะ ซึ่งถ้ามองกันคร่าวๆเนี่ย กระบอกของตัว Tein เนี่ยจะใหญ่กว่านะครับ ชัดๆเลยนี่กำเข้าไปนี่ไม่มิดนะฮะ ไม่มิดนะ นี่ไม่มิดนะครับ แต่เนี้ยจะเล็กกว่านะครับ มิดเลยนะ ทีนี้ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของ feeling กันนิดนึง เพราะว่าวันนี้โจทย์ของลูกค้าคืออยากได้ ความรู้สึกของช่วงล่างที่มันนุ่มกว่าเดิมนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาลองรีวิวให้ดูว่า ลักษณะของการยุบและยืดเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ เอาล่ะตอนนี้ผมอยู่กับช่างบีนะฮะอ่ะช่างบีจะเอาต้นไหนก่อนอ่ะ Endura Pro เลย นะครับ ลองมาดูนะฮะที่บอกเนี่ยให้ดูถึงนิสัยถึงสไตล์แล้วกัน นะครับอ่ะนี่ ช่างบีเขาจะกดนะฮะนิดหนึ่ง อ่ะดูนะครับ เนี่ยดูการออกแรงนะครับ นี่ แล้วก็ปล่อยนะฮะ จะคืนตัวค่อนข้างเร็วนะครับ แล้วก็ การกดลงเนี่ยจะออกแรงเยอะประมาณหนึ่งนะครับอ่ะดูจากแขนช่างบีก็ได้เนี่ย นี่อ่ะนะครับ แน่นแน่นแน่นเลยเห็นไหม นะครับอ่ะเดี๋ยวลองกด Monroe มันก็ได้ช่างบี
ทำอะไรอะ กินน้ำมัน
นี่มาดู Monroe กันบ้าง นะครับ ดูครับ มันลงไม่แข็งแต่มันก็ลงช้านะ ถ้าเทียบกันเนอะ แรงต้านเวลาลงใช่ไหม
อันนี้นิ่มกว่า
ลงแบบนิ่มกว่า แต่ก็ไม่ได้ลงยวบไปเลย
ใช่ ไม่ได้ลงยวบ
ลงแบบเขาเรียกอะไรมันสู้มือน้อยกว่า
ไม่ต้องใช้แรงกดเยอะเท่ากับเทน
แต่มันลงเร็วไม่ได้นะกระแทกมันก็ ไม่ได้ลงแบบเขาเรียกอะไร ถึงมันจะเหมือนนิ่มกว่าแต่กด ทีเดียวมันก็ไม่พรวดลงไปอ่ะ
ใช่ครับ
นะครับ แล้วตอนคืนอีกทีหนึ่งดูตอนคืนช้าๆนะครับ นี่ครับ นะเห็นกันชัดๆ เดี๋ยวช่างกี้มากดพร้อมกันสองต้นเลยมา เดี๋ยวเราจะปล่อยตัวพร้อมกัน ให้มันกดของแข็งเลย <laughs> เอาผ้าเลยไม่รู้ตัวใครตัวเผือก นะฮะ คืออันนี้ให้เปรียบเทียบถึงนี่โอ้โหให้ดูถึงลักษณะการทำงานของช็อคอัพแล้วกันเผื่อใครจะเลือกจะตัดสินใจชอบแนวไหนไม่ได้บอกว่าตัวไหนดีกว่ากันมันอยู่ที่เราชอบสไตล์ไหนมากกว่านะครับ
ไฟฟ้าตรงไม่ได้เป็นอย่างนี้
อ่ะพร้อมยัง
นะ
กดลงไปเลยแล้วเดี๋ยวสุดก็ปล่อยพร้อมกันเดี๋ยวบอกให้ปล่อยดูครับเห็นไหม ช่างบีลงไปได้ก่อนนะครับอ้าว3 2เอายัง เอายังเอาปล่อย
หนึ่ง สอง สาม
ดูครับ ดูความเหนื่อยครับ
นี่มันแรงมันแรงมันแรง
เห็นไหม จะเห็นว่าชัดเจนนะครับว่า Tein เนี่ยกดลงก็กดยากกว่า นะครับ
ขึ้นก็ขึ้นเร็วกว่า
ขึ้นก็ขึ้นเร็วกว่าเพราะว่าแก๊สเขาทำงานเยอะกว่า แต่ในขณะที่ Monroe เนี่ยจริงๆก็ต้องบอกว่าเหมือนมันจะนิ่มกว่าแต่ถ้ากดแรงๆมันก็ไม่ได้ลงง่ายนะนี่ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย feeling ตัวนี้จะอาจจะตอบโจทย์ในเรื่องของความเป็นสปอร์ต
สปอร์ตมากกว่า
ได้มากกว่า แต่ถ้าเกิดใครที่คิดว่าตัวนี้มันสปอร์ตเกินไปสำหรับ Tein Endura Pro ก็ Monroe OES นะครับน่าจะเป็นคำตอบ ที่ soft ขึ้นมาผมพูดอย่างนี้ดีกว่านะฮะพูดหลายครั้งแล้วว่า ช็อคอัพหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยถ้าเกิดว่าเราจะเลือกใช้งานเนี่ยขอเลยว่า อยู่ที่โจทย์ของผู้ขับขี่เป็นหลัก นะครับว่าชอบแบบไหนนะฮะซึ่งวันนี้ตอนแรกผมก็ค่อนข้างเซอร์ไพรส์เพราะเราไม่ทราบมาก่อนว่าลูกค้าใส่ Monroe มาใส่ Tein มานะครับคิดว่าเป็นช็อคอัพเดิม แล้วพอได้ยินว่าลูกค้าอยากให้มันนิ่มกว่าเดิมผมก็เลยเริ่ม ต้องบอกว่าเอะใจนิดนึงว่าเฮ้ย เดี๋ยวใส่ไปมันจะไม่ดีหรือเปล่าก็เลยเนี่ยมีโอกาสก็เลยเอามา test ให้ดูแล้วกันที่ test อันเนี้ย กำลังจะบอกว่าเลือกให้ถูกนะครับคนที่ชอบขับเร็วซิ่งกว่า
ต้องเป็น
Endura Pro ตัวนี้อาจจะ ตอบโจทย์ในความเร็วสูงได้ดีกว่า
ได้ดีกว่า
แต่ feeling อีกเรื่องหนึ่งนะ
มัน
ต้องแยกกันนะครับการควบคุมรถในความเร็วสูงดีไม่ดีข้อหนึ่ง แต่ควบคุมดีแล้วนั่งดีไม่ดีก็อีกข้อหนึ่งมันต้องแยกกันนะครับนะอันนี้ก็น่าจะพอเป็นประโยชน์แล้วก็ด้านหลังเมื่อกี้เรามี test ไปแล้วคู่หลังนะครับก็ สไตล์เดียวกันคำตอบเหมือนกันก็คือ ของ Tein Endura Pro เนี่ยค่อนข้างจะ แน่นกว่า แน่นแต่แข็งกว่าด้วยแก๊สในกระบอกเนี่ยเหมือนตัว compression เขาทำมาแข็งกว่าทำให้เวลาจะยุบตัวเนี่ยมันเหมือน ยุบยากกว่า
ยุบยากกว่า
ในขณะที่ Monroe เนี่ยยุบง่ายกว่าแต่ ถ้ากดแรงๆก็ไม่ได้ยวบ
ไม่ได้ยั่ว
ต้องบอกอย่างนี้นิสัยเขาจะเป็นอย่างนี้นะครับใครที่ได้ใช้ก็ น่าจะพอเดาออกนะฮะ ก็ ฝากไว้แล้วกันสำหรับรีวิวสั้นๆตรงนี้นะครับแล้วก็อาจจะมีตัวอื่นใครที่ใช้ Kayaba New SR กระบอกฟ้าผมว่า Endura Pro กับ New SR กระบอกฟ้านะครับสำหรับ CX3 ตอนนี้ ผมว่ากระบอกฟ้าน่าจะขึ้นเร็วกว่านี้อีก
ใช่
New SR กระบอกฟ้าเหมือนจะขึ้นเร็วกว่านี้อีกนะครับขึ้นเร็วกว่า
ถ้าจำไม่ผิดนะ ขึ้นเร็วกว่า
Endura Pro แล้วก็ ความแข็ง เผลอๆจะแข็งกว่าด้วย ขึ้นไปอีกนิดนึง
สปอร์ตจ๋าไปเลย
สปอร์ตจ๋ากว่าอีกหน่อยนึงนะครับนะก็ลองเลือกดูแล้วกันว่าใครจะชอบแบบไหนโอ้วันนี้คนดู 23 คน กับรีวิวช็อคอัพ ดำเขียว
ดำเขียว
ดำเขียวดำเหลืองเขียวเงินนี่อ่ะดูชัดๆอีกทีนะฮะรุ่นที่เรา test กันเป็น Endura Pro นะครับกับ Monroe OE Spectrum นะฮะก็อันนี้ก็จะเป็นกระบอกใหญ่ไซส์ ยุโรปแอฟริกานะฮะนี่ก็เป็นสายเอเชีย
เดียว
นะครับแต่สายเอเชียทำงานได้ดีนะครับ
กำเล็กกับกำ
นะก็เดี๋ยวลองไปรอดูแล้วกันว่าติดตั้งเข้าไปในรถแล้วเนี่ยจะเป็นยังไงแล้วก็วันนี้ลูกค้าอัปเกรดเพิ่มเติมในส่วนของสายเบรกกันด้วยนะครับก็ฝากไว้เท่านี้ผมอาร์ตนะครับแล้วก็ช่างบีก็ลาไปก่อนนะฮะเดี๋ยวเจอกันในตอนต่อไปนะครับกับ Monroe นะครับ OES นะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ ก็สวัสดีรอบเย็นๆแบบนี้นะครับผมอาร์ตนะครับแล้วก็ทีมงาน V9 Race Shop นะครับ วันนี้เราอยู่กันกับ CX3 นะครับคันนี้เป็น 1.5 ดีเซลนะครับใช้งานมาก็ 200,000 กิโลเมตรโดยประมาณแล้ววันนี้ลูกค้าก็มาอัปเดตในส่วนของช่วงล่างกันนิดนึงนะฮะก็คือเปลี่ยนช็อคอัพเป็น Monroe OES นะครับแล้วก็มีแก้ไขในส่วนยางหุ้มเพลาที่มันขาดไปนะครับเราก็เปิด กองเกียร์แท้เปลี่ยนน้ำมันเกียร์สังเคราะห์ 100% ของทางซันซอยนะครับแล้วก็มีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของซันซอยนะครับแล้วก็อัปเกรดในส่วนของเบรกกับ สายส่งน้ำมันเบรกหรือสายถักเบรกของเฮลประเทศอังกฤษนะครับแล้วก็น้ำมันเบรกเนี่ยใช้เป็น .4 ESP นะครับซึ่งตอนนี้ก็จัดการไปทั้งหมดเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปทดสอบเรื่อง feeling กันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงกันนะครับ นะฮะคันนี้นี่โจทย์คือลูกค้าเนี่ย ต้องการความนุ่มนวลกว่าเดิมนะครับก็ต้องเท้าความกันนิดนึงของเดิมเนี่ยลูกค้าใส่เป็นช็อคอัพนะครับตัว Tein รุ่น Endura Pro มานะครับก็ได้ความหนึบความแน่นพอใจแล้วแต่ว่าเผอิญว่าทาง ภรรยาเนี่ยตั้งครรภ์นะครับก็เลยอยากจะทำให้รถมันนุ่มนวลขึ้นกว่าเดิมนะครับก็เลยเลือกที่จะมาอัปเกรดในส่วนของช็อคอัพเปลี่ยนเป็น Monroe OES แทน ซึ่งผมมีทำคลิปรีวิวแยกไว้แล้วก็เดี๋ยวลองไปชมกันได้ว่าความหนืดความแน่น จังหวะexpression หรือว่าจังหวะ bump นะครับกับจังหวะ rebound เนี่ยมันแตกต่างกันยังไงก็น่าจะเห็นความชัดเจนนะครับก็เดี๋ยวเราไปทดสอบกันนิดนึงว่าเป็นยังไงกันบ้างแล้วกันนะครับก่อนที่จะส่งงานกับลูกค้านะครับนะไป test กัน โอเค คันนี้เนี่ยมียางหุ้มเพลานะครับถ้าขาดนานๆเนี่ยจะระบีออกหมดปุ๊บเดี๋ยวใช้ไปจะมีอาการเร่งแล้วสถานขึ้นรถนะครับเพราะว่าเพลาเนี่ยมันมีอาการสึกไปเยอะนะครับ โอเค ก็อันนี้ต้องไปตั้งศูนย์นิดนึงนะครับ เพราะว่าตัวมุม camber มันจะขยับนิดนึงนะฮะถ้าจะให้ดี นะครับ ตอนนี้นี่อาการนั่ง สำหรับผมนี่สบาย นะครับไม่ได้แข็ง แต่เดี๋ยวคำตัดสินต้องรอลูกค้าต้องพูดอย่างนี้นะครับว่า มันจะถูกใจลูกค้ามากน้อยแค่ไหนนะครับ นะเพิ่นเมื่อเช้านี้งานก็แน่นนิดนึงแล้วก็ ไม่ได้ทราบกันมาก่อนว่าคันนี้ใส่เป็นตัว Tein นะครับ Endura Pro นะครับก็เลย ไม่ได้ test ก็พูดตรงๆไม่ได้ test ไว้นะครับว่า feeling เป็นยังไงเพราะคิดว่า feeling เหมือนกัน นะครับนึกว่าเป็นช่วงล่าง standard นะเพราะเราก็ test กันไปเยอะแล้ว นะครับ เดี๋ยวเราไปลองกันยาวๆนิดนึง เบรกนี่ตอนนี้ตื้นเลยกดนิดเดียวมาเลย นะครับ โอ้โหเบรกเหลือนิดเดียวเดี๋ยวขออนุญาตถ่ายที่เท้านะครับนะ ขออนุญาตนิดนึงนะฮะ นี่ครับถ้าเบรกนะครับ แตะแค่นี้ครับวาง แค่นี้ครับลดหน่วงลงแบบชัดเจนนะฮะ คือ ข้อดีของการเปลี่ยนสายถักเบรกก็คือประมาณนี้แหละ1แป้นเบรกมันจะกระชับขึ้นแบบคนละเรื่องนะครับแล้วก็เวลาเราเบรกเนี่ยเมื่อเราต้องการสั่งให้เบรก หนักขึ้นเนี่ยแป้นมันจะไม่จมมันจะไม่ยวบนะครับเพราะว่าการขยายตัวของท่อส่งน้ำมันเบรกเนี่ยมันแทบจะไม่มีเลยต้องพูดอย่างนี้นะครับมันลดลงไปมากนะครับมันเลยทำให้ feeling ที่ได้กลับมาเนี่ยทำให้เบรกมันสั่งได้นะครับแล้วก็ควบคุมแรงการเบรกได้ง่ายขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นข้อดีแล้วก็ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการเบรกให้ได้ระยะการเบรกที่สั้นลงได้นะครับช่วยได้เลย ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่ง item แล้วกันที่ หลายๆคนมองข้ามนะบางทีไม่ต้องจำเป็นจะต้องถึงไปขั้นว่า จะไปใส่เบรกชุดใหญ่อะไรอย่างนี้นะครับถ้าเกิดท่านคิดว่าต้องการ up ในส่วนของสมรรถนะเนี่ยตรงนี้ก็ตอบโจทย์นะฮะ เอาละ คันนี้ก็มีเปลี่ยนกองเกียร์ด้วยเดี๋ยวเราไป test กันว่าเวลาซัดแล้วเป็นยังไง นะครับ โอ้โหกดนี่ปื๊ดเลยเห็นไหม พอดีติดรถนิดนึงนะฮะผมก็เลยไม่ได้กดต่อนะครับ ดีครับ ตัวนี้เนี่ยที่ หัวโช้คเนี่ยเราก็ใส่ยางรองสปริงเพิ่มเข้าไปด้วยนะครับที่เป็นสูตรของทางร้าน นะครับเสริมเข้าไปอีกเพื่อให้ มันเกิดความแน่นแล้วก็ นะครับป้องกันเสียงต่างๆที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะฮะช่วยได้ระดับหนึ่งเลยนะครับตัวนี้ นะครับที่เกี่ยวกับหัวโช้คทั้งหมดนะฮะ เอาละตอนนี้ก็5 โมงนิดๆแล้ว ดูครับ นี่ครับ เกียร์เปลี่ยนนะครับต่อเลย นี่ ถนนสกปรกนิดนึงเดี๋ยวผมรอให้โล่งนิดนึงเดี๋ยวถึงจะเบรกนะฮะ ถนนมันดินมันเยอะครับ ถนนเลอะยาวอ่ะไม่ไรลองนิดนึงนะฮะเบรกครับ นี่ครับ นะทิ้ง ความเร็วลงได้อย่างรวดเร็วหน่วงได้อย่างรวดเร็วนะครับ เบรกครับ โหช่วยได้เยอะครับ แตกต่างครับแตกต่าง ก็เดี๋ยวยังไงรอเจ้าของรถมา test ดีกว่าผมมา test feeling ก่อนนะครับ เบื้องต้นเนี่ยไม่แข็ง แล้วก็ขับเนี่ยก็ยัง ซิ่งได้อยู่นะฮะแต่รู้สึกช่วงล่างคันนี้น่าจะมี ลูกหมาก หลวมนิดๆนะ ไม่ ตัวลูกหมากมันไม่ได้ firm นะครับเนี่ย มันเป็นอาการร่อนมากกว่า นะฮะ ก็คิดว่าลูกค้า คือต้องบอกว่าวันนี้ลูกค้าเนี่ยมีอะไรทำหมดนะครับ เพราะว่าลูกค้ามาไกลนะครับก็อาจจะต้องเป็นรอบถัดไปถ้าเกิดว่าต้องการที่จะ เก็บในส่วนงานช่วงล่างนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าอะไหล่ช่วงล่างของ CX3 เนี่ยไม่ได้เก็บนะครับเนื่องจากว่า โอกาสหรือจำนวนรถที่จะเข้ามาเปลี่ยนเนี่ยยังไม่เยอะมากผมก็เรียนตรงๆนะบางทีการเก็บอะไหล่ไว้อย่างเงี้ย มันก็ไม่รู้ว่าจะได้ขายเมื่อไหร่นะครับนะก็อาจจะใช้เป็น จองกันเข้ามานัดกันเข้ามาแล้วก็มาเปลี่ยนนะครับแล้วก็อะไหล่ของเขาเนี่ยมัน หาซื้อข้างนอกก็ไม่มีตัวเทียบด้วยต้องบอกอย่างนี้นะครับ โอ้นี่ครับเบรกโอ้สั่งได้เลยตอนนี้ ผ้าเบรกตัวนี้น่าจะเป็นผ้าสปอร์ตนิดนึงพอเริ่มร้อนนี่เบรกดูดเลยนี่มาละ ลูกค้าน่าจะใส่ผ้าที่เป็นผ้าสปอร์ตมานะครับ นี่ครับกดมาเลย นะฮะ โอเค ก็เดี๋ยวไปลอง feeling กันกับลูกค้านะครับ ว่าลูกค้าจะรู้สึกยังไง ก็ 200,000 โลอาจจะเป็นปีกนกเดิมก็ได้คันนี้ ถ้าอยากจะเก็บให้แน่นกว่านี้ก็ต้องโละทิ้งนะครับนะเพราะว่า 200,000 โลเนี่ย ปีกนกไอตัว bush ต่างๆเนี่ยต้องฉีกแน่นอนแล้วลูกหมากก็เริ่มหลวมนะครับลูกหมากแหลกคันชักกันโคลงเนี่ยถ้าเป็นไปได้ 200,000 แนะนำโละได้โละเลยครับไม่ต้องเดาเลยครับว่าตัวนั้นตัวนี้จะเก็บไว้ใช้ได้หรือเปล่าถ้าไม่เคยเปลี่ยนเลยนะ ไม่เคยเปลี่ยนในระยะอันใกล้มาก่อนหน้านี้นะครับโละเลยครับทำทีเดียวจบกว่า นะครับไม่ต้องมานั่งกังวลว่าไล่ไปเดี๋ยวจะเสียเวลามาเจอตรงนั้นตรงนี้จบไหมทำทีเดียว นะฮะนี่ ตอนนี้ฟีลลิ่งนั่ง ไม่ดีดนะนั่งสบาย แน่นๆ นะครับ เอาละถึงหน้าร้านแล้ว เดี๋ยวคงจะไปทดสอบกับลูกค้านะว่า เป็นยังไงนะครับ โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตกลับกล้องนิดนึงนะครับ เอาละ เอาละครับ เดี๋ยวเราจะไปทดสอบกับลูกค้ากันนะฮะ ขออนุญาตถ่ายนิดนึงนะครับ
ได้ครับ
ลูกค้าลองชมเลยฮะลองขับดูครับ
โอ้
คันนี้ผ้าเบรกน่าจะเป็นตัวสปอร์ตมาแน่เลย
ใช่ครับผมเปลี่ยนของดิเซลมา
นะครับเห็นไหมตรงเป๊ะเพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยตอนที่มันยังไม่ร้อนเนี่ยมันจะแบบนึง นะครับ
คือผมเปลี่ยนทั้งจานและผ้า
โอเคเพราะตอนแรกที่ผมออกไปเทสก็ ยังไม่ได้เบรกอะไรแรงก็รู้สึกเอ๊ะ มันยังเหมือนเลื่อนๆนิดมันก็แน่น
ใช่ครับ
แต่พอมันเริ่ม นี่ครับตื้นไหมครับ
ตื้นขึ้นเยอะเลยครับ
<laughs>
โอ้นิ่ม
ผ่านไหมครับ
ผ่าน
คือผมก็ไม่ได้เทสเมื่อเช้าก็คิดว่าเป็นช็อคอัพเดิม ก็เลยไม่มีข้อมูล
ใช่เพราะ ว่าผมใช้ อันนั้นอยู่ผมก็
แต่จริงๆ Endura Pro มันที่ผมมีข้อมูลลูกค้าก็บอกไม่ได้แข็งมาก
มันไม่ได้แข็งมากครับแต่ว่าที่ผมเปลี่ยนครั้งเนี้ยเพราะว่า
อยากให้มันนั่งสบายขึ้นอีกหน่อยนึง
นั่งสบายขึ้นเพราะว่าภรรยาผมเขากำลังมีเด็กไงผมก็เลยต้องเปลี่ยน
ครับอันนี้น่าจะผ่านใช่ไหม
ถ้าขับคน ถ้าขับคนเดียวอะผมซิ่ง อยู่แล้วครับ
ครับ ก็คือต้องเปลี่ยนโจทย์ในการใช้งานใหม่ นะครับ
เพื่อครอบครัวฮะต้องคิด
แล้วก่อนหน้านี้เคยใส่ New SR ป่ะครับ
SR ใช่เคยครับ
มันต่างกันยังไงครับอันนี้ถามเป็นความรู้เลยเพราะว่าอันนี้ดีเลยลูกค้า ได้ใช้มาหมด3ตัว
SR ผมว่าแข็งกว่า Endura Pro เยอะเลยฮะ
เท่ากับตอนนี้คือ Monroe กลายเป็นนิ่มสุด
ใช่ครับ
ก็ตรงปกเห็นไหมฮะ ที่ผมรีวิวน่าจะใช่แหละเราก็ไม่ได้คือต้องบอกว่าการรีวิวของผมเราไม่ได้เน้นว่าเฮ้ย ที่ร้านขายก็เลยเชียร์ไม่ใช่นะครับเดี๋ยวตรงยาวไปเลยฮะ นะครับ ใช่ครับเลนนี้ดีกว่าซ้ายจะมีรถจอด เนอะอันนี้ก็ได้ยินจากลูกค้าก็ชัดๆเลยนะฮะว่าคือแต่ละตัวมีบุคลิกต่างกันไป ถ้าอย่างที่ผมเดาเลยก็คือตัว New SR น่าจะขับ ซิ่งอ่ะแน่นสุดหรือเปล่า แต่ว่าแค่ว่าความสบายมันก็จะเสียไปพอ
แต่ สบายต่างกันครับ New SR ซิ่งได้แต่ว่ามันก็แข็งกว่า Endura Pro เยอะเลยครับ
ฮะ นี่ตอนนี้ก็ เขาเรียกว่า เผ็ดมาก เผ็ดกลางเผ็ดน้อยไปเลือกเอา นะครับใครจะซื้อใครจะตัดสินใจเกี่ยวกับช็อคอัพนะครับซึ่งก็ไม่ได้ครับว่า ตัว New SR มันจะแข็งนั่งไม่ได้บางคนอาจจะชอบแบบนั้นเลยก็ได้ นะครับช่วงล่างอย่างที่ผมบอกมันมีหลายปัจจัยนะครับอยู่ที่การใช้งาน
แล้วแต่คนชอบด้วยครับ
อันนี้แล้วแต่คนชอบจริงๆนะครับ
ลองมาหมดแล้วครับ
นี่อันนี้นี่ครับลูกค้าลองมาหมด นะฮะ ก็เป็นอีกหนึ่งข้อมูลแล้วกันสำหรับใครที่อยากจะตัดสินใจว่าจะใช้แบบไหนก็เลือกตามที่ท่านชอบต้องบอกอย่างนี้อยู่ที่โจทย์ของการใช้งานนะครับแล้วก็ อย่างถ้าบางคนเขาขับเร็วมากอย่างเงี้ยเขาก็ต้องการความแน่นไว้ก่อน นะฮะเพื่อความมั่นใจในการขับเดี๋ยวเราตรงยาวไปเลยครับประมาณ อีกสัก500เมตรมันจะเป็นซอย10เดี๋ยวเราค่อยเลี้ยวซ้ายฮะ ใช่ครับ แต่ช่วงล่างอันนี้น่าจะปีกนกเดิมอยู่ใช่ไหมฮะถ้าแนะนำเนี่ยก็
ใช่ครับ ตั้งแต่ แรกเลยไม่เคยเปลี่ยน
ใช่ครับ มันจะมีบ้างมีอาการยัง เขาเรียกอะไรนะยังร่อนนิดๆเบาๆครับ เพราะว่าปีก CX3 ไม่เหมือนใครไม่เหมือน Mazda 2 ใส่ด้วยกันไม่ได้นะครับ ไกลแล้วครับเดี๋ยวตรงข้างหน้า ซ้ายมือ ซอยที่จักรยานเข้าครับ เกียร์เป็นยังไงครับ
smooth ขึ้นเยอะเลยครับ
smooth ขึ้นเยอะใช่ไหม คือกลองเกียร์เนี่ยแนะนำกันอยู่เสมอนะครับ ก็คือสำหรับผมนะที่ร้านผมแนะนำใครที่เปลี่ยนน้ำมันประจำ ตรงระยะ นะครับแสนโล กองเกียร์ นะครับไม่ต้องรีบเปลี่ยนนะครับน้ำมันก็ขอเลยว่า 30,000 30,000 30,000 อย่างนี้ก็ได้นะครับถ้าจะเอาแบบ safe safe หน่อยเนื้อ 30,000 โลได้แต่บางท่าน เท้าหนักตีนหนักถ้าเป็นน้ำมันศูนย์อะไรอย่างเงี้ยผมขอเลย 25,000 พอแล้ว เปลี่ยนได้แล้วนะครับ แต่ถ้าเป็นเกรดสังเคราะห์แน่นอนมันเหมือนน้ำมันเครื่องเดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายนะครับมันก็จะอยู่ได้นานกว่าเดิม นะครับก็อาจจะแบบ 30,000 35,000 คือของเหลวทุกอย่างเนี่ย ถ้าเกิดคุณเป็นคนขับรถเร็ว ลาก ทอนระยะเวลาลงมาให้หมดครับนะฮะมันมีอายุของเขาอยู่นะครับ แล้วก็ อย่างที่บอกบางคนเถียงกันให้ตายว่า ต้องเปลี่ยนไหมคำตอบมันอยู่ตรงนี้ลูกค้าเปลี่ยนทำไมขับดีกว่าเดิม เนี่ยคำตอบมันแค่นี้เลยนะฮะไม่ต้องไปคิดไกลเลยนะครับ แล้วก็อย่าง Mazda 3 เมื่อวันก่อนเนี้ยมีอาการ กระตุก ลูกค้าไมล์130,000 Mazda 3 Sky ปี 2017 ค่อนข้างจะใช้รถเยอะเพราะว่าก็เจ้าของรถเนี่ยคือวิ่งติดต่องานตลอดนะครับก็ใช้เยอะ ลูกค้าบอกว่าเปลี่ยนไปปุ๊บ หายเลยหายกระตุกเลยนะครับนี่อันนี้ก็เป็นหนึ่งข้อ น่าจะโอเคไหมครับช่วงล่าง
โอเคครับ ตอนเปลี่ยนถ่ายสายทาง เบรกลึกกว่าเดิม ตอนเปลี่ยนแล้วเบรกตื้นขึ้น
เบรกตื้นแล้วถ้ากดแรงๆนะครับมันจะไม่จม
ใช่
อันนี้ผมบอกเลยมันจะไม่จมทีเนี้ยโดยส่วนตัวผมแนะนำเลยครับหาที่โล่งๆนะลองกดเบรกให้หนักหน่อยแล้วลองเพื่อเรียนรู้ระยะมันนิดนึงครับ เพราะว่าคราวนี้มันจะกลายเป็นแป้นเบรกอ่ะ มัน จะตื้นแล้วเรากดไปอ่ะมันเหมือนมันกดได้เรื่อยๆครับแต่จริงๆแล้วพอมันจะกลายเป็นคล้ายๆโกคาร์ทละพอเรากดเนี่ย
อืม
ABS จะทำงาน เพราะว่าเรากดเต็มเพราะเราไม่รู้สึกว่า
อ่า
มันออกแรงไปเยอะอันนี้เป็นอีกหนึ่งข้อที่อยากให้ลองทำ แล้วเราก็จะแบบ เขาเรียกอะไร เรียนรู้ปุ๊บมันจะใช้งานง่ายขึ้น ครับผมอันนี้ดีเป็นอีกหนึ่งข้อที่อยากให้ลองนะครับ เพราะว่ารถผมเองเนี่ยผมใส่แรกๆสมัยก่อนนู้นเนี่ย ซิ่งเลยไปลองเรารู้เลยเฮ้ย ในการเบรกนะครับว่าเอ้ยตรงเนี้ยสายมันเหลือพูดง่ายเหลือละอยู่ที่ยางอยู่ที่ผ้าเบรกจับละ แล้วยิ่งคันนี้เท่ากับตอนนี้เต็มระบบเลยนะเนี่ย มีจาน ผ้าสายครบแล้วนะครับ นะ ก็ถือว่าใช้มาเยอะคุ้มแล้วครับ 200,000 กิโล
4 ปีแล้วครับ
<laughs>
ผ่อนหมดพอดีนะครับ
เครื่องเดิมสนิท
ใช่ไม่ได้
ไม่เคยมีปัญหาอะไรจุกจิกใช่ไหมน่าจะวิ่งทางยาวป่ะครับ
ใช่ครับทางยาวบ่อยมาก
นี่ฮะ อันนี้เป็นหนึ่งข้อที่ผมฝากไว้นะครับดีเซล Skyactiv ใช้ทางยาวครับ บางท่านซื้ออยู่ใช้อยู่ต่างจังหวัดสบายใจกว่าอยู่กรุงเทพครับ บางคนถ้าเกิดใช้รถติดไม่ดีฮะเดี๋ยวเราวนซ้ายนี่เข้าครับ
ครับผม
นะถ้าเกิดว่าใช้รถติดปัญหาเยอะครับอันนี้พูดตรงๆเพราะเขาไม่เหมาะกับเจอ การจราจรที่หนาแน่นตลอดเวลาติดบ้างครั้งคราวไม่มีปัญหา แต่ถ้าติดทุกวันไม่ work ผมบอกเลยไม่ work นะครับก็ยกตัวอย่างให้เห็นแล้วคันนี้ คือวิ่งทางยาวมันจะทำงาน ในระบบของมันได้ดีกว่านะครับการเผาเขม่าอะไรเนี่ยมันจะ สมบูรณ์กว่าต้องพูดอย่างนี้แต่ถ้าเจอรถติดสาทรสีลมประจำสุขุมวิท จบเลยครับ มันไม่รู้จะเอาความร้อนที่ไหนไปเผาเขม่านะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย มันคายไม่คล่องนะครับระบบต่างๆมันไม่ดีรถมันก็จะ เสื่อมสภาพเร็วนะก็ต้องฝากไว้เท่านี้แหละ นะครับก็โดยส่วนตัวผมนั่งวันนี้ผมก็ว่า โอเคแล้วอ่ะกับช่วงล่างอันนี้นะครับมันไม่แข็งแล้วมันก็ซับแรง รอยต่อถนนน่ะมันหายไปเยอะเลยครับผมกล้าพูดเลยว่ารอยต่อเส้นต่อของระหว่างบล็อกของถนนคอนกรีตนะครับ ที่มันขึ้นมาที่รถเนี่ยมันจะเนียนขึ้น นะครับ
ยืนยันอีกเสียงครับใช่
<laughs> ลูกค้าชอบใช่ไหมฮะ คือตอนนี้ก็เหลือแต่ลูกค้าไปซิ่ง ถ้าแอบซิ่งไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงแต่ผมมาเคยลองมันก็อยู่
อืม
นะครับแต่ก็คงต้องให้ลูกค้าไปลองใช้จริงๆ นะฮะเพราะอย่างที่รีวิวไปแล้วลูกค้าก็เห็นแล้วล่ะตอนที่เรากด โช้คตัว Monroe กับ Tein ว่าถึง Monroe จะเหมือนนิ่มแต่กดไปมันไม่ยวบนะครับ มันเป็นอีกหนึ่งข้อนะฮะอันนี้ก็ชัดเจนยังไงก็ ขอบคุณลูกค้ามากนะครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันในตอนต่อไปนะฮะขอบคุณมากครับสวัสดีครับ